ครั้งแรกแห่งการรีวิวกล้อง iMOU ตระกูล Cruiser ค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะปื้มก็อยู่กับกล้อง iMOU นะคะตระกูล Cruiser ทั้ง 3 รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือตัว Cruiser SE Cruiser POE และ Cruiser ตัวพี่คนโตของเรานะคะ ที่คลอดออกมาได้เนี่ยประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะทุกคน วันนี้เนี่ยปื้มก็จะมารีวิวทั้ง 3 ตัวด้วยกันนะคะ เริ่มจากตัวรุ่นพี่ก่อน ซึ่งทุกคนน่าจะทราบกันพอตัวอยู่แล้วว่าตัวนี้เนี่ยมาแบบ full function คือครบทุกฟังก์ชันเลยทีเดียวนะคะ ด้วยความที่ฟังก์ชันตัวนี้นะคะ สามารถหมุนได้มุมมอง 360 องศา และก็ยังสามารถติดตั้งแบบ outdoor ได้อีกด้วยสำคัญนะคะ ด้วยความที่ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยเป็นภาพสีตลอด 24 ชั่วโมง นั่นก็แปลว่าในตอนกลางคืนถ้ามืดสนิทนะคะ จะมีแสงไฟสปอตไลท์อ่อนๆเนี่ยส่องออกมาจากที่หน้าเลนส์ของกล้องอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวกล้องเนี่ยก็ยัง built-in ทั้งไมโครโฟนและตัวลำโพงเอาไว้ด้วยในตัวกล้อง นั่นก็แปลว่าตัวนี้นะคะ สามารถพูดคุยโต้ตอบและบันทึกเสียงด้วย หรือหมายความว่า two way talk นั่นเองค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุดนะคะ ตัวกล้อง Cruiser รุ่นพี่ของเราตัวนี้เนี่ยในเวลาที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ เราก็ยังสามารถตั้งค่าให้มันสามารถแจ้งเตือนผู้บุกรุก ทั้งตัวไฟกระพริบและตัว alarm ของไซเรนได้อีกด้วยเช่นกันค่ะ แต่วันนี้นะคะ iMOU ของเราก็ได้มีตัวรุ่นน้องนะคะ 2 รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือตัว Cruiser SE และ Cruiser POE นั่นเองนะคะ ที่เพิ่งมาในเดือนนี้หมาดๆเลยค่ะทุกคน ซึ่ง 2 ตัวนี้กับตัว Cruiser รุ่นพี่ของเราแตกต่างกันยังไงนะหรอ ก็หนึ่งเลยตัวลำโพงนั่นเองนะคะ 2 ตัวนี้เนี่ยทั้ง SE และ POE จะไม่ได้ built-in ลำโพงเข้ามาในตัวกล้อง นั่นก็หมายความว่าจะตัดฟังก์ชันพูดคุยโต้ตอบได้ออกไปนั่นเองค่ะ และนั่นก็ทำให้ราคาของ 2 ตัวนี้เนี่ย soft กว่านะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ สเปคเหมือนกันทุกอย่าง แต่แตกต่างกันอย่างเดียวคือตัว POE นะคะจะ built in ตัว POE มาในตัว ส่วนตัว SE นะคะจะไม่ได้ built in POE มาต่างกันแค่นั้นเลยค่ะ เพราะหนึ่งเลย iMOU เนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการที่ช่างต้องการจะเดินสายแลนนะคะ แต่ต้องเดินไฟอยู่ดี ฉะนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เปลือง cost มากยิ่งขึ้นนะคะ เขาก็เลยผลิตมาเลยว่ามันจะมีสักตัวหนึ่งดีไหมที่มี POE ในตัวคำว่า POE หมายถึงว่า Power on Ethernet นั่นก็คือเราสามารถจ่ายไฟโดยใช้สายแลนเส้นเดียวได้เลยนั่นเองค่ะ เพราะบางทีเนี่ยอย่างบ้านหลาย ๆ หลัง สมมุติว่าถ้าเราติดในบ้านที่เป็นห้องห้องเดียวนะคะ เราก็สามารถใช้เป็นตัวที่เป็นแบบ wireless ได้ นั่นก็คือส่งสัญญาณผ่าน Wi-Fi นั่นเองนะคะ แล้วก็เสียบปลั๊กเอาหรือเดินไฟใกล้ ๆ เอา อันนี้คือง่ายเลยจบเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดบางบ้านในกรณีที่มีหลายชั้น หรือหลายโซน หรือมีมุมอับเยอะ ๆ นะคะ เราต้องเดินสายแลนแต่ถ้าใช้เป็นตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องเดินทั้งแลนและเดินทั้งสายไฟถูกต้องไหมแต่วันนี้นะคะ iMOU เขาได้มีความคิดตรงนี้ที่อยากจะให้ save กับตัวช่างนะคะ ในการเดินสายจะเป็นตัว Cruiser POE นั่นก็แปลว่าถ้าสัญญาณไม่ถึงตัดจบเลยคือเดินสายแลนเพียงเส้นเดียว ไม่ต้องเดินสายไฟใดๆทั้งสิ้นเด้อ สรุปภาพรวมนะคะ ฟังก์ชันของทั้ง 2 โมเดลนี้นะคะ นั่นก็คือ 1 สามารถหมุนได้มุมมอง 360 องศา ในสภาพแบบ outdoor ได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือกันน้ำกันฝน IP67 นั่นเอง ต่อมานะคะก็บันทึกได้ทั้งภาพและเสียง นั่นก็หมายความว่าตัวลำโพงเนี่ยโดนตัดออกไปแล้วนะคะทุกคน ไม่สามารถพูดคุยโต้ตอบหรือ Talk to way ได้แล้วเด้อ ต่อมานะคะ ด้วยฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้เป็นภาพสีตลอด 24 ชั่วโมงได้ นั่นก็แปลว่าในตอนกลางคืนเนี่ยจะมีแสงสปอตไลท์อ่อนๆ ส่องออกมาจากหน้าเลนส์ของตัวกล้องด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะปื้มจะมาแกะในแต่ละโมเดลให้ดูเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง และความแตกต่างถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างอะเริ่มจากตัวด้านขวาสุดของเพื่อนๆกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือตัว SE ซึ่ง SE เนี่ยจะมีให้เลือกด้วยกันเนี่ย2ล้านและ 4 ล้านพิกเซล เดี๋ยววันนี้นะคะปื้มจะแกะให้ดูนะคะ จะเป็นตัว demo ที่ได้มาจากประเทศจีนนะคะ โดยตรงคือบินตรงมาเลย ตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียวในประเทศไทยนะคะ ซึ่งหน้าตามันก็จะประมาณนี้ มีเสาด้วยนะคะ ตัวเสา แกะตัวเสาออกมา สังเกตได้นะคะว่าที่ตัวสายของเขาเนี่ยจะมีทั้งพอร์ตแลนนะคะ แล้วก็ตัวพอร์ตที่เสียบอะแดปเตอร์ นั่นก็แปลว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้รองรับ POE เพราะยังไงซะก็ต้องเสียบสายไฟหรือเสียบอะแดปเตอร์อยู่ดีนะคะเดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนี้นะ โอเค อันนี้คือตัวที่ 1 มีสายและมีเสานะคะ ต่อมาตัวที่ 2 ตัวนี้จะเป็นตัว POE แกะ อันนี้ ยังใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่ได้ใช้งานจริงเลย ซึ่งหน้าตาของตัวนี้เนี่ย สิ่งที่แตกต่างคืออะไร ไม่มีเสานะคะ เพราะหนึ่งเลยไม่ต้องการตัวรับสัญญาณที่เอาไว้ขยายในการส่งสัญญาณ wireless นะคะ เพราะตัวนี้เขาจะเป็นการเดินสายแลนล้วนๆ ตัวพอร์ตนะคะ เหมือนกันเลยสิ่งที่แตกต่าง ตัวนี้จะมีแลนแล้วก็มีอะแดปเตอร์ แต่ส่วนตัวนี้จะเป็นแค่พอร์ตแลนอย่างเดียว เพราะเราจ่ายไฟแบบ POE นั่นเอง คือฝากไปพร้อมกับสายแลนเลยนะคะ รูปทรงคล้ายๆกัน ต่อมาตัวสุดท้ายนะคะโอ้ตัวนี้จะเป็นของใหม่เลยนะเนี่ย แอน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  ตัวนี้พี่ใหญ่ของเรานะคะ โอ้โห อุปกรณ์ครบถ้วน โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุดเลยทุกคน ตัวเสาก็ใหญ่นะคะ ตัวนี้ไม่รองรับ POE นะคะ คือมีทั้งพอร์ตแลนและมีทั้งตัวที่เสียบอะแดปเตอร์หรือจ่ายไฟนั่นเอง เปรียบเทียบได้แล้ว และนี่ก็คือทั้ง 3 รุ่นนะคะของ Cruiser Series นั่นเองค่ะ
ซึ่งตัวแอปพลิเคชันนะคะก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถสั่งงานเปิดเสียงไซเรนและเปิดแฟลชได้อย่างรวดเร็วเลย แต่เปิดเสียงไซเรนจะมีได้ในเฉพาะตัว Cruiser รุ่นพี่ใหญ่ที่เป็น 4 ล้านพิกเซลเท่านั้นนะคะ